สวัสดีไอ้พวกหัวโปกชั้นเจ๊โฉมโคมเขียวพร้อมจะปั่นกันหรือยัง
บักนัดแอร์ไลน์และเจ๊ชมโคมเขียวพาทุกท่านบินลัดฟ้ามาสู่ลอสแองเจลิสเลยจ้า แอล เอ กันไปเลย โอ้โห วันนี้นะทุกคนก็พาทุกคนมาเล่นเกมที่แบบว่า เพิ่งเคยเล่นเกมนี้ครั้งแรกนะ ละครสัตว์สุดป่วนนะคะ Circus อะไรสักอย่างอ่านไม่ออกนะ เออ ก็ลอง bet เยอะๆไปเลยเธอ ห้าร้อย ไปเลยนะคะ ไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะเธอ ไม่รู้ว่าแบบจะออกมาดีไม่ดียังไงนะ จะเข้าง่ายหรือไม่เข้าหรือจะยังไงเห็นมันแบบว่า เออ น่าเล่นดีก็เลยลองตามมานะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เข้าเร็วมาก เข้าโบนัสเร็วมาก เอายังไง ยิงเลย เอาน้องกวิน น้องกวินเป็นกระสุนเหรอ โอ้ แล้วมันก็แบบขึ้นไปเรื่อยๆ มีแต่ละด่านอย่างนี้เหรอ แต่ละฟีเจอร์เหรอ ได้พี่หมีเดินลวดจ้า เอาดี โอ้โห อ่ะตกลงก่อน ตกลงก่อน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ละฟีเจอร์เนี่ย พี่หมีเดินลวดนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เคยเล่นเลยนะ แตะหน้าจอเพื่อเลื่อนตัวหมี อ่ะโอเค โอเค โอเค มา เริ่มเลย อ๋อ อ๋อ แบบว่า แบบว่าเก็บเหรียญ เก็บเพชร เก็บพลอยอย่างนี้เหรอ เอามาอะแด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 อู้มีเพชรฟ้าด้วยทุกคน ตายแล้วเพชรฟ้าเพชรม่วงว้ายเพชรม่วงฉันเอาเพชรม่วง ไปเร็วพี่หมีเอาเพชรฟ้าเพชรม่วงเยอะๆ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 แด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 ตายแล้วตายแล้วอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดอุ้ยพี่หมีอุ้ยพี่หมีไม่ได้ตั้งใจเฮ้ยมีเพชรเขียวด้วยเหรอเนี่ยเพชรเขียวเพชรม่วงมาเลยเก็บเยอะๆเก็บเยอะๆเก็บเยอะๆเอ้ยพี่หมีโอ้โห control ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เออเฮ้ยเฮ้ยเพชรม่วงเพชรม่วงอุ้ยเพชรแดงเพชรแดงไม่ทันอุ้ยเม็ดเมื่อกี้ไม่ทันนะทุกคนมาเพชรม่วงฉันจะเก็บเยอะๆเลยมาเลยมาเลยเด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 อุ้ยเพชรแดงมาเฮ้ยหมดรอบแล้วเหรออุ้ยหมดเร็วมากเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูพี่หมีจะเก็บมาได้เท่าไหร่นะทุกคนอุ้ยฟีเจอร์มันน่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ยความแบบละครสัตว์ ละครสัตว์เดอะไอโอ้ยทะลุสามหมื่นทะลุสี่หมื่นไปแล้วจ้าโอ้โห ห้าหมื่นเก้า ตายแล้ว ตายแล้วนี่คือ bet แค่ห้าร้อยนะทุกคน เฮ้ยเกมนี้น่ารักมากเดี๋ยวต้องมาซ้ำใครอยากตามมาเล่นนะเข้าง่ายๆแล้วบวกมาเยอะมากอะกดลิงก์ตามมาได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Channel บักนัดแอร์ไลน์ด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวต้องมาซ้ำว่ะเกมนี้น่ารักมากทุกคนฟีเจอร์อื่นต้องดีมากแน่ๆเลยอะเดี๋ยวเจอกันจ้า